จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่สามมิถุนายนก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าทั้งสองรอบทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่าย แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้า ก็ขอให้ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเฮาก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้า ของนิเคอิที่เฮาให้ไปวันที่สองมิถุนายนเนาะว่าผลออกตัวใดก็ไปเบิ่งผลรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปฟันหนึ่งวิ่งรูดสองกับหนึ่งผลที่ออกมาบนออกหนึ่งห้าแปดล่างออกหนึ่งสามจ้ะเฮาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งบนก่อนบนก็เข้าเป็นตัวฟันวิ่งหนึ่งก็ออกหนึ่งห้าแปดล่างก็เข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูดหนึ่งก็ออกหนึ่งสามเนาะจ้ะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะได้ไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะก็เบิ่งผลรอบเช้าไปแล้วก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลรอบบ่ายว่าผลออกตัวใด สำหรับรอบบ่ายเฮาก็ให้ไปฟันเก้าวิ่งรูดศูนย์กับเก้าผลที่ออกมาบนออกสามแปดแปดล่างออกศูนย์หนึ่งจ้ะเฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัววิ่งรูดศูนย์ก็ออกศูนย์หนึ่งเป็นจั่งใดเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะแล้วไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ กะเบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อเลยนะจ๊ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่สามมิถุนายนเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากก็มาตามต่อเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่สามมิถุนายนเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้งสองรอบคือเก่าเทิงรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายก็มาเบิ่งแนวทางรอบเช้ากันก่อนเนาะจ้ะไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นห้ากับเด่นหกไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะเฮาก็ให้ฟันห้าเนาะวิ่งรูดก็ให้หกกับห้าจ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้หกหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางรอบเช้าไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางรอบบ่ายว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จากก็มาเบิ่งแนวทางรอบบ่ายเนาะจ้ะไปเบิ่งตัวเด่นไกเด่นห้ากับเด่นหกไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันห้าวิ่งรูดก็ให้หกกับห้าไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้หกแปดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งจ้ะไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะแต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางกันไปแล้วเนาะจ้ะเป็นจั่งใดเนาะจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอน ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นนิเคอิของวันที่สามมิถุนายนกันไปแล้วเนาะจ้ะ ทั้งสองรอบทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะมักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใดเพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ท้ายนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอนจ้ะ ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ช่องน้องซอน ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้าสวัสดีจ้า